สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับผม Harley Davidson Road Glide นะครับผม สำหรับคันนี้เนี่ยก็เป็น Road Glide แต่ง CVO นะครับผม เป็น Road Glide แท้ CVO ปี 13 นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็น Road Glide ที่ขนาดเป็น CVO แล้วก็ยังมี ความ limited ตรงที่เป็นตัวครบรอบ 110 ปีนะครับผมนี่ครับผมโลโก้ 110 ปีนะครับ ก็เป็น limited ของ limited อีกทีหนึ่งนะครับผม ในเมืองไทยเนี่ยพูดได้เลยว่ามีกันประมาณ 5 คันนะไม่เกินนี้นะครับผมคันนี้ก็เป็นหนึ่งในไทยที่มีอยู่นะครับ เป็น Road Glide CVO นะครับผมสีเนี่ย เป็นออกเทาๆเข้มเทาอ่อนแล้วมีเส้นน้ำเงินตัดนะครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับผมวิ่งมาเพียง หมื่นนิดๆครับผม 12,000 กว่านะครับเป็นไมล์นะครับผมคันนี้ ก็แฮนด์แต่งนะครับผมกรองอากาศเป็น skimming นะครับท่อก็ยอดนิยมนะครับผมทรงนี้นะครับผม CFR นะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันนิดหน่อยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็เป็น ABS เดิมโรงงานแท้ๆนะครับผมมี ABS มาจากโรงงานนะครับ ท่านใดสนใจลองแวะมาชมนะครับผมร้าน Max-Rider นะครับผมคันนี้เนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมทะเบียนแท้นะครับ สนใจลองแวะมาชมมาดูที่ร้านนะครับผมสวัสดีครับ